ไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้วครับ3ออเดอร์พร้อมเสิร์ฟมาให้แล้วครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ3ตัวหน้าช่องที่วางไว้นะครับก็แตกไปถึง2ตัวและก็หลุดไป1นะครับต้องบอกว่าใครที่เอาหน้าช่องไปแยกเน้นเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับก็ยังได้หวานได้หอมกันอยู่นะครับแต่ว่าแนวทางนะครับที่เสิร์ฟให้ในหมู่บ้านเสิร์ฟให้ในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับชุดอัลบั้ม3ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับมาครบเต็มระบบกันไปเลยนะครับพี่ในอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนี่นะครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่ได้ทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้ก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญเลยนะครับสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างด้านเอฟเวอร์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านอาร์เซนอลครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำเลยให้ไปลองเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันได้เลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าครับและเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้ครับกระแสเนี่ยเปิดมาให้อาร์เซนอลครับเป็นต่ออยู่ที่ปอปานะครับค่อนข้างแปลกเลยนะครับวันนี้ครับผมยังเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับว่าเกมในบ้านเอเวอร์ตันครับไม่น่าแพ้อย่างแน่นอนครับเต็มที่ก็อาจจะจบเสมอดีไม่ดีครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเก็บ3แต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เอเวอร์ตันได้เลยส่วนคู่ที่2นะครับคู่ระหว่างด้านคริสตัลพาเลซครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านไบรตันครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำเลยมองบนเต็มเวลาครับ2ช่วงตัวครึ่งการันตี3ประตูมีให้อย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับ3ประตูยืนพื้นมีอย่างแน่นอนครับและคู่สุดท้ายนะครับคู่ระหว่างด้านแอสตันวิลล่าครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็คู่นี้ครับแนะนำเลยนะครับให้ไปต่อเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ครับพวกเขาเนี่ยทำได้ดีมากครับ5เกมล่าสุดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง5เกมครับล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปชนะไบรตันมาถึง3-0เลยนะครับแล้ววันนี้ได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านนะครับและกำแพงวันนี้เปิดมาไม่แรงนะครับปอปาไหลไปครึ่งช่วงตัวนะครับถ้ามองจากกระแสแล้วครับยังเชื่อมั่นเชื่อใจเกมในบ้านแอสตันวิลล่าวันนี้จะไม่แพ้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าได้เลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3ตัวนี้ใส่หนักๆที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดเนี่ยที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าง่ายๆนะครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ